นายวิรุฬ พรรณเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยนางกนกพร พรรณเทวี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย ตรวจเยี่ยมจุดบริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ สร้างเกราะป้องกันด้วยวัคซีน เด็กปลอดภัย เรียนอุ่นใจ ต้อนรับเปิดเทอม ของโรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยา อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน เก้าร้อย โดส และในวันที่ เจ็ด ตุลาคมจะฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง และ สาม จำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ โดส สำหรับจังหวัดสุโขทัยได้ kick off สร้างเกราะป้องกันด้วยวัคซีน เด็กปลอดภัย เรียนอุ่นใจ ต้อนรับเปิดเทอม ตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา โดยจะฉีดให้กับนักเรียนเข็มแรกทั้งจังหวัดสุโขทัย อายุระหว่าง สิบสองถึงสิบแปด ปี ที่ศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาหรือเทียบเท่า จำนวนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน โดส คาดว่าจะฉีดครบภายในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรงจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า และเพื่อรองรับการเปิดภาคเรียนที่สอง ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน
ต้องค่อยๆนิ่มๆต้องนิ่มนวล
ค่อยๆทำแรงเดี๋ยวใส่พันค่ะ
สามหนึ่งห้าค่ะนางสาวรุ่งอรุณพงศรค่ะ
อยากได้อยากได้
เดี๋ยวอะไรครับ